วันนี้เราไปกันที่ร้านโทโยอิจิฟุกุโอกะกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปทานปลาค่ะ ที่ร้านโทโยอิจิตรงตลาดปลานากาฮามะค่ะ
ขอเอาใจคนชอบทานปลานะคะ วันนี้ขอแนะนำร้านโทโยอิจิสาขาตรงตลาดปลานากาฮามะค่ะ ร้านนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นห้างซันนี่ มีร้าน100 เยนใหญ่มากด้วยค่ะ และที่สำคัญของร้านนี้นะคะก็คือเมนูไคเซนด้งข้าวหน้าปลาดิบและซูชิค่ะ
วันนี้เรามากับคุณแม่นะคะ คุณแม่ทักทายหน่อยค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าแม่จะสั่งอะไร ใช่ใช่ใช่โอ้โห เมนูมีภาษาอังกฤษด้วยอ๋อเมนูไม่ได้มีภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่า มีรูปภาพดูเข้าใจง่ายมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองดูลายอาหารกันนะคะ อันนี้จะเป็นพวกอาหารทอดๆค่ะ ก็จะมีรูปภาพมองชัดเจนนะคะ อันนี้เป็นพวกซาชิมิค่ะอาหารทะเลอุนิ1อันนะคะ แค่ 2,000 เยนเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นพวกอาหารทะเลที่เขาจะเอาเตามาให้เราย่างกันที่โต๊ะค่ะ และนี่ก็เป็นพวกซาชิมิไคเซนด้งต่างๆค่ะ
เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีโซนที่เป็น คล้ายๆกึ่งห้องส่วนตัวแล้วก็โซนที่เป็น ที่นั่งรวมแบบนี้ค่ะ อันนี้แม่เริ่มจัดการหัวปลาต้มซีอิ๊วแล้วนะคะ เป็นยังไงคะคุณแม่รสชาติอร่อยไหมคะ อธิบายรสชาติหน่อยค่ะ มันเป็นยังไงคะ
อืม หวานนิดๆเค็มหน่อยๆ หวานเนื้อปลาอร่อย
มันคล้ายๆหัวปลาต้มซีอิ๊วบ้านเราปะ
คล้ายๆแต่เขาหอมหอมบอกไม่ถูก
คล้ายๆเหรอคะ ดีค่ะดี แต่กินเยอะๆเลยค่ะ อันนี้เป็นหอยออยสเตอร์เทมปุระค่ะ ชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นปลาไข่เทมปุระค่ะ ลอง ชิมปลาไข่เทมปุระ อร่อยดีค่ะกรอบๆหวานๆเป็นซาชิมิค่ะ แซลมอนนะคะ มีทั้งหมดประมาณ 6 ชิ้น 580 เยน มากุโระเนื้อแดงนะคะ 5 ชิ้น 580 เยนเช่นกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทานซาชิมิกันค่ะ นี่นะคะ ละลายวาซาบิค่ะ แซลมอน สดๆมากเลยค่ะ มากุโระเนื้อแดงค่ะ อันนี้แม่ลองชิมนะคะ ปกติแม่เนี่ยเป็นคนไม่กินซาชิมิไม่กินพวกปลาดิบของดิบเลยนะคะ เป็นยังไงคะคุณแม่
ไม่คาว
ไม่คาวเลยใช่ไหมคะ
หวาน
มาลองทานกันดูนะคะ ใครที่คิดว่าไม่อยากทานของดิบไม่กล้าลองมาลองทานที่ร้านโทโยอิจินะคะ อันนี้ เราละลายวาซาบิแล้วนะคะ วิธีการกินที่ชอบกินมากๆก็คือราดน้ำซอสลงไปเลยค่ะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทานปลาดิบกันนะคะ นี่ค่ะลอง ข้าวไข่เซนโด้ค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลย
และอีกหนึ่งไฮไลท์ของร้านโทโยอิจิเลยนะคะ นั่นก็คือซูชิคำละ 100 เยนค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะคำละ 100 เยนเท่านั้นเองค่ะ และซูชินะคะก็มีหน้าต่างๆมากมายค่ะ เช่นมากุโระแซลมอน แล้วก็อุนิค่ะสำหรับซูชินะคะเราสามารถเดินมาตักได้เลยค่ะ โดยหยิบถาดจากตรงนี้นะคะ นี่มีวาซาบิให้ด้วยค่ะ ถ้าใครอยากทานเผ็ดๆนะคะ เมื่อเราตักซูชิเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เดินไปบอกพนักงานค่ะ เขาจะจดลงในบิลของโต๊ะเราค่ะ
ปกตินะคะ จะมีพวกแซลมอนด้วยแล้วก็มีอุนิด้วยนะคะ แต่วันนี้เรามาช้าค่ะ ก็เลยหมดค่ะ ไม่ได้ค่ะ แม่เป็นยังไงบ้างคะวันนี้อาหาร
อร่อยดีค่ะ ปลาสด
แนะนำให้มาไหมคะ
ถ้าชอบปลาดิบนี่แนะนำเลย ถ้าเป็นเมนูปลาย่างก็อร่อย อร่อยทุกอย่าง
โอเค สำหรับวันนี้นะคะเราทานกันทั้งหมด 2 คนแล้วก็สั่งอาหารเนี่ยประมาณ 6-7 อย่างนะคะ ก็มีซูชิ 6 ชิ้นนะคะ ราคา 6,226 เยนนะคะ ตกคนละ 3,113 เยนค่ะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่าเรามีไคเซนด้งด้วย 1 เซตค่ะ วันนี้นะคะ ใครชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็ช่วยกด sub ใน YouTube ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ